ป๊าดพี่น้องมือข่อยบ่ถึงแหมมึงติล่ะ หลายโพดเอาบ่ถึง มึงอ่ะ ข่อยไปบ่ฮอดพี่น้องข่อยได้ส่ำนี้ล่ะ ป๊าดพี่น้อง อันนี้ข่อยคือขึ้นมาข้างเทิงมันเด้อนี่เด้อนี่ ข่อยมาเก็บข้างเทิงเพิ่นพี่น้อง ติล่ะข่อยปีนเอาต้นไม้นั่น พี่น้อง <laughs> ได้ส่ำนี้ล่ะ มันล่ม ได้เต็มเลยพี่น้องเนี่ย <laughs> ได้ส่ำนี้ล่ะต้น kirsebær ข่อยก็ได้พี่น้อง <laughs> อันนี่ต้นเต็มเลยแต่ว่าคือข่อยมันต่อยบ่ได้พี่น้องมันต้องหาแนวต่อยเนาะต้น อันนี้ข่อยมารอบนอกเนาะพี่น้องเนาะข่อยสิพามาเก็บพี่น้อง <laughs> นี่อันนะเต็มเลยพี่น้อง อันข่อยสิเอาได้จั่งใดส่ำนั้นล่ะพี่น้องมาเต็มเลยเนี่ย
Den der, fordi det er til voksne.
ป๊าดแอฟ้ามาเก่งเถอะลูก พุ่นน่ะ พุ่นน่ะมันพากันออกกำลังกาย อนุชายืนขึ้นเออ
Mor,
ขา
mor, du kan have den her.
อ๋อเออเออ เออ
Den er til dig.
เออเหรอ
Ja, og de her to er til os.
เหรอโอเคโอเคระวังนะอยู่
Ja, men vi holder fast på de her. Så falder man ikke ned.
เลย
Du skal være på cyklen nu.
เหรอโอเคโอเคได้ได้ป้าดแอฟ้า
Ja, men det vent.
โอ้รถพุ่งรถพุ่งเว้อคักแท้ เอ้าหนึ่งเอ้าสองเออสามเออ
Ja! 9,
หนาวไหมนั่นน่ะ
3, 5, 6,
ไม่หนาวเหรอ
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Hvorfor kan vi to finde noget
ตัวเองระวังตกนะระวังตก
til? Er det min tur nu, så? Lige om lidt. Okay.
อร่อยพี่น้อง หวานพี่น้อง หวานหวานมาเด้อ หวานหวานพี่น้องมาเด้อ พี่น้อง <laughs> หน่วยตะมุตะมิส่ำนี่ล่ะ กินกะ มีฮอดสนามเด็กเล่นพี่น้องติล่ะ เห็นบ่ต้น kirsebær มีฮอดสนามเด็กเล่นเห็นบ่ เนี่ยข่อยมาเก็บอันหน่วยอัน มันติล่ะมันมาละ <laughs>
Det går lang tid. Det går lang tid, det her.
อันนี้ต้น kirsebær พี่น้อง
Ja.
ว่าอันนี้เฮากินได้พี่น้อง อันนี้เฮากินได้ แม่นเบิดพี่น้อง แต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบว่าให้นกกินแหมนี่มันหน่วยน้อยๆเบิดพี่น้อง แต่ว่าข่อยสิเอาจั่งใดแค่นั้นล่ะ มันสูงแหม มันสูงแหม เขาให้ข่อยกินบ่นี่แดงจึ่งครึ่งอยู่พี่น้องเฮ็ดจั่งใดสิกินได้ นั่นแดงจึ่งครึ่งอยู่พี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินนำข่อย เบิ่งติล่ะ อันเขามาหักมันพี่น้องติล่ะ เนี่ยพี่น้องลูกแดงๆเห็นบ่เดี๋ยวสิพามาเก็บสตรอเบอรี่เอ้ย <laughs> เว้าผิด อัน เชอรี่นะคะพี่น้องลูกเชอรี่เห็นไหม ลูกแดงๆก่ำๆเลยนะ เห็นไหมน่ะเห็นนะ ผู้ใดแนมเห็นบ่พี่น้อง แดงก่ำเลยเห็นบ่นั่นนะ ด้วยความแดงหวานของมันพี่น้องมึงติล่ะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดู ไอ้ลูกนี้สุกแบบ กำลังหวานแซ่บเลยพี่น้องมึงติล่ะแดงหวานฉ่ำๆเลยเห็นนะ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมพี่น้องแดงฉ่ำเลยอ่ะให้ดูเบิ่ง ความแดงของมันนะพี่น้อง โอ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน อ่อนซ้อนหลายพี่น้องติล่ะ ให้เบิ่งหน่วยที่มันบ่ทันสุกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือเป็นหน่วยที่มันบ่ทันได้สุกนะคะพี่น้องเห็นเนาะ อันนี้คือหน่วยมันบ่ทันได้สุก แล้วหน่วยที่มันสุกแล้วมันสิเป็นอยู่ประมาณจั่งซี้เนาะมันสิแดงก่ำๆซี้ เห็นนะ มันสิแดงก่ำๆซี้เนาะพี่น้องมันสุกแล้วซี้แหม เห็นนะ คือมันตกอยู่ในดินพี่น้อง อันนี้คือมันตกอยู่ในดินเห็นไหม อันนี้เราก็สามารถกินได้เนาะที่มันตกในดินน่ะ แต่เราบ่กินค่ะพี่น้อง พี่น้อง <coughs> เดี๋ยวผู้เฒ่ามาด่าข่อย นี่ มาเด้อ มาเด้อ หมู่ข่อยมาแล้ว หมู่ข่อยนัดมากิน มาแล้วหมู่ข่อย หมู่ร่วมงานข่อยพี่น้อง <laughs> ที่ละพี่น้อง เห็นไหม นี่ค่ะ สดๆ จากต้นเลยนะคะ แดงๆ ก่ำๆ นะ เห็นบ่พี่น้อง อันนะ เถิบลงไปนี่ก็เป็นหน่วยดำๆ เนาะพี่น้องเนาะ หน่วยเบาะแปรดำๆ มันนะ เห็นบ่ นี่ อันลูกดำๆ พี่น้อง เดี๋ยวมันสุกแล้วมันก็กินแซ่บนี่ รอมันสุกกันเด้อ ผู้ใดมือยาว ผู้ใดมือยาวสามารถเก็บกินได้เลยพี่น้องเนี่ย นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะเนี่ย เชอรี่ เชอรี่ kirsebær นี่มันหวานเลยพี่น้องเห็นปะ หน่วยมันบ่ค่อยดกแหมพี่น้อง คือเขาเก็บกันเบิดละบุเนี่ย หน่วยมันบ่ดกเนี่ยเห็นนะ นี่หน่วยมันอยู่ประมาณส่ำนี้พี่น้องเห็นนะ อันนี้อยู่สูงกว่ามือข่อยเด้พี่น้อง ข่อยขึ้นเอาบ่ได้นะ พี่น้อง kirsebær นี่เห็นปะ อันนี้ลืมเอาเม็ดมันออกเด้อพี่น้อง นี่เห็นบ่ เอาตรงๆ สิเลยเนี่ย ปึ๊บ เด็ดให้กินเลยพี่น้อง เห็นบ่เนี่ย หวานพี่น้อง หวานหวาน มาเด้อ มาเด้อ ข่อยจะโดนหัวหน้าด่าบ่เนี่ย ข่อยเฮ็ดงานเด้ในมื้อนี้ หวานพี่น้อง หวานกระดอกกระเดี่ย หวานคักหวานแน่ หวานอุโพดอุทา พี่น้อง เบิ่งติล่ะ จับได้ซ้ำเนี่ย สิเพนวะ ป๊าด คนหยังมางามแท้ เก็บได้หน่วยบักใหญ่ ให้ข่อยซิมแหน่หน่วยหนึ่ง ให้เบิ่งเด้อ ข่อยสิกินให้เบิ่ง ร้องด้วย
Jeg kunne ikke.
เอาเสียงกระชัดอยู่นี่พี่ก้อง
ตั้งมาไง ให้ดาวน์โหลด ให้แต่เขาตั้งก็ได้ง่ายมาก
พี่ ก็
จริงอ่ะ
นี่ไง
I dag er det lang, lang fødselsdag.
Hans fødselsdag.
Hurra,
Hurra,
hurra, hurra.
hurra.
Hun
Han sikkede sig en gave
sikrer sig en gave for, som hun ønsker sig i år er dejlig chokolade og kager til.
for som han kager til.